มาสุดท้ายแล้วของ part นี้คือเรื่องการหารเศษส่วน การหารเศษส่วนจริงๆมันคือการคูณนี่แหละ แต่มีขั้นตอนเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนแค่นี้ดู เจอเก้าหารห้าส่วนเก้าให้เปลี่ยนหารตัวนี้กลายเป็นคูณ แล้วตัวหลังให้ทำเป็นส่วนกลับจำได้ไหมส่วนกลับห้าส่วนเก้าส่วนกลับของมันคือเก้าส่วนห้าแบบนี้เลย แล้วก็คูณกัน ตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารไม่ต้องยุ่งกับมันนะเหมือนเดิมเปลี่ยนเฉพาะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารเท่านั้น ก็คูณเลย มันตัดไม่ได้ก็คูณเป็นแปดสิบเอ็ดส่วนห้า ขอไม่ทำเป็นจำนวนคละนะขอตอบไปเศษเกินเลยนะ พอเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับตัวหลังเป็นส่วนกลับเขาเรียกกลับเศษเป็นส่วน ตอบข้อนี้ได้สามสิบห้า นี่เอง แปดเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับเป็นส่วนกลับแบบนี้ แปดสี่สามสิบสองแล้วส่วนด้วยสามอย่างเงี้ย สิบสองเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนเห็นไหมห้าส่วนสี่ส่วนห้ากลายเป็นห้าส่วนสี่เอาสี่ตัดเหลือสาม ห้าสามสิบห้า ง่ายเลย เป็นงี้ทุกข้อแหละเรื่องการหารมา ยี่สิบสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็ตัดแปดสามยี่สิบสี่ข้อนี้ตอบยี่สิบเจ็ด หกสิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเอาสามสิบตัดหกสิบได้สองเจ็ดสองสิบสี่ เป็นจำนวนคละก็ทำเป็นเศษเกินก่อนสี่ สาม สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าส่วนสี่ก็เป็นสิบห้าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนอย่างเงี้ยสิบห้าต่อสิบห้าข้อนี้ตอบสี่ สามสิบหกเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหกได้ยี่สิบเอ็ดส่วนสอง ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนสิบสองอ่ะสิบห้าคูณสองได้สามสิบบวกหกได้สามสิบหกส่วนสิบห้าเป็นเจ็ดสิบสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ตอนนี้เหลือสิบห้าคูณสองได้สามสิบ สิบสาม สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยเปลี่ยนหา เป็นเป็นเป็นสามสิบเจ็ดส่วนสิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนข้อนี้ตอบหนึ่งพันส่วนสามสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆ ต่อ โอ้ง่ายข้างหลังเป็นสามส่วนหนึ่งนะอย่าลืมจำนวนเต็มมันคือส่วนหนึ่งนะเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเป็นหนึ่งส่วนสามเห็นไหม กลายเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด สองส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็นคูณจากสองส่วนหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ยตัดกันก็ได้หนึ่งส่วนห้า สี่ส่วนสิบสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเอาสี่ตัดตัวเองเออเอาสองตัดสอง สอง สองตัดสี่ได้สอง สองตัดสิบสี่ได้เจ็ดคูณกันเป็นสองส่วนสี่สิบเก้า เก้าส่วนสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วเป็นหนึ่งส่วนหก เอาสามตัดสาม สอง หก สาม สาม เก้าข้อนี้ได้สามส่วนสี่เนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละเรื่องของ หาร อ่ะอีกนิดเดียว ห้าส่วนแปดเปลี่ยนหารเป็นคูณเป็นหนึ่งส่วนสี่สิบ ห้าตัดสี่สิบได้แปดข้อนี้เหลือหนึ่งส่วน หกสิบสี่ สิบหกส่วนสิบแปดคูณด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบสี่เอาสี่ตัดสี่ สี่สิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่เอาสองตัด สอง สอง สี่ สอง สาม หกข้างบนยังไม่หมดสองตัดสิบแปดได้เก้าข้างบนเหลือหนึ่งข้างล่างเหลือยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หกบวกสี่เป็นสี่สิบส่วนเก้าคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบ ตัดเหลือสี่ตอบสี่ส่วนเก้าเห็นไหม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้าส่วนเจ็ดคูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ดสิบแบบเนี้ยเอาห้าตัดห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้าเหลือเศษสองเป็นสี่เป็น ข้างล่างเป็นเจ็ดคูณสิบสี่ได้ สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ดทดเป็นเก้า โอเค สุดท้าย ดูเป็นสามสิบห้าส่วนสิบสองคูณด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้าคูณเลยได้ห้าส่วนสามสิบหก ห้า สิบเอ็ดคูณห้าได้ห้าสิบห้าบวกห้าเป็นหกสิบส่วนสิบเอ็ดคูณด้วยหนึ่งส่วน สามสิบตัดได้สองข้อนี้ตอบสองส่วนสิบเอ็ดอันนี้แหละคือการหารเศษส่วนไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนแล้วก็ก็คูณกันต่อไปแค่นั้นเอง